จากกระแสการแจกเงินหมื่นของรัฐบาลทำให้เกิดประเด็นหลากหลายในโซเชียลมีเดียหนึ่งในนั้นที่ต้องออกมาเตือนสำหรับเจ้าหนี้ที่ไปยืนรอลูกหนี้กดเงินดิจิตอลแล้วพยายามจะเอาเงินหมื่นไป สิ่งเหล่านั้นผิดต่อกฎหมายตามพรบทวงถามหนี้และอาจจะโดนหนักถึงข้อหากรรโชกทรัพย์หรือชิงทรัพย์แล้วแต่กรณีไปดูกันหน่อยสิมันเกิดอะไรขึ้นจากที่คุณอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้ออกมาเตือนเจ้าหนี้ทั้งหลายที่ไปบังคับลูกหนี้ให้ไปกดเงินสดดิจิตอลไม่ต้องใช้คำว่าดิจิตอลแล้ว ถุยมันไม่ใช่ดิจิตอลแล้วมันเป็นเงินสดเลยมันเป็นเงินสดที่แจกมาจากเรื่องของกลุ่มเปราะบางทีนี้ครับมันมีแนวคำพิพากษาของศาลฎีกากรณีที่เจ้าหนี้ทวงหนี้ลูกหนี้แล้วไปบังคับให้ลูกหนี้ไปที่ตู้ ATM เพื่อถอนเงินสดออกมาแล้วเอาให้เจ้าหนี้ไม่ได้ทำร้ายร่างกายยังไม่ได้ทำร้ายร่างกายแค่บังคับให้ไปกดอันนี้มันมีแนวตัดสินของศาลและมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องอยู่เอากฎหมายก่อนที่ผมต้องออกมาพูดเพราะผมสงสารเจ้าหนี้เดี๋ยวไปทวงมา10,000โดนเขาฟ้องไปติดคุกติดตารางมันไม่คุ้มพระราชบัญญัติทวงถามหนี้2558มาตรา11ห้ามผู้ทวงถามหนี้กระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ข่มขู่การใช้ความรุนแรงหรือกระทำการอื่นที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของลูกหนี้หรือของผู้อื่นฝ่าฝืนมาตรานี้ระวังโทษไม่เกิน5ปีปรับไม่เกิน 500,000 ถูกไปเอาเงินดิจิตอลวอลเล็ตเข้ามา10,000เนี่ยถ้าเขาแจ้งความขึ้นมาเนี่ยปรับ 500,000 เจ้าหนี้ฟังไว้ใจเย็นๆก่อนให้ลูกหนี้ได้หมุนบ้างไอ้เงินนี่มันเป็นเงินของรัฐเขาแจกมาให้มันหมุนใช่ไหมไม่ได้ให้เอามาใช้หนี้ไว้ส่วนลูกหนี้เนี่ยถ้ามีก็ต้องไปจ่ายเจ้าหนี้ด้วยไม่ใช่ว่าเชียร์อย่างเดียวนอกจากนั้นเนี่ยในประมวลกฎหมายอาญามาตรา337ผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายก็คือใช้ความรุนแรงหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายแก่ชีวิตร่างกายเสรีภาพขู่ว่าจะทำร้ายเขาถ้าเขาไม่ถอนเงินมาให้จะเป็นองค์ประกอบตามมาตรา337มันเป็นความผิดเรื่องของกรรโชกทรัพย์และหากใช้กำลังอันนี้คือแค่ขู่แล้วเขาไปกดโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ปรับไม่เกิน 100,000 ยอมความไม่ได้นอกจากนั้นเนี่ยระวังก็หาชิงทรัพย์ด้วยมันมีคนเนี่ยเคยโดนปล้นทรัพย์จากการบังคับลูกหนี้ไปกด ATM ถ้าคุณโดนชิงทรัพย์นะครับผมบอกเลยชาตินี้คุณไม่ได้ออกจากคุกเลยนะครับชิงทรัพย์นะครับไม่ใช่ข้อหาลักทรัพย์นะครับไม่ใช่ข้อหาทวงหนี้แล้วนะครับจะใช้กำลังกับเขาเนี่ยเตือนเจ้าหนี้ลูกหนี้มันจะไปกดเงินดิจิตอลวอลเล็ตก็ปล่อยมันถ้ามันไม่มาจ่ายคุณก็ไปฟ้องแต่คุณอย่าไปยืนบังคับให้มันไปกดหน้าตู้มันจ่ายเงินคุณวันนี้ได้พรุ่งนี้มันก็เดินมาฟ้องผมได้เดินไปแจ้งความได้คุณเห็นโทษไหมทวงหนี้โดยใช้กำลังอ่ะมาตรา11อนุ1อ่ะ5ปีปรับ 500,000 ทำอะไรคิดดีๆเอามากางให้ดูก่อนจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกันหน้าตู้ ATM ครับปรึกษากฎหมายโทรมาที่ 092-4533393 ครับ